ไปนำของมาไป ตำไป
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่นี่
ยัง
อ้า <laughs> ตอนบ่าย 2 โมงเป็นหยังคือให้ผัวตำเมียตำบ่แซ่บ
ฮะ
เมียตำบ่แซ่บบ่
ค่ะ
เออค่ะลูกน้อย
อ้าวว่าคือว่างเปล่าแท้ว่ะ
อืมบ่ม่วนเด้อเนาะบ่มีหมู่ก็ได้
ออกไปแจ้งพ่อบ้านบ้านโพนซิม
อืม แจ้งไว้แบบใดแบบ
ทางบ่าวเสียงเพิ่นว่าไปแจ้งเพิ่นให้เด้ออ้ายพัดเด้อ
อืม
เฮามาซื้อดินอยู่นี้
อือๆๆ
ลางเทื่ออันมื้อหน้ามื้อในได้มาอยู่
แม่น กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณมาพอสาวนวลมื้อนี้เนาะทางสาวนวลก็พี่รับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาหมู่บ้านสายบุญหรือว่า หมู่บ้านน้องมวยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สายบุญก็แม่นเพราะว่า สายบุญได้ผู้ใดคนเข้ามาหาทางเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่เฮือนบ่หรือว่าใดๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือเงียบๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นน้องมวยเพิ่นอยู่บ่เนาะบ่เห็นรถเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย เห็นแต่เมียบ่พัดเพิ่นเนาะ สบายดีเด้อ <laughs> อย่างเท่นี่ <laughs> โอ้กินหมักแตง อืม แม่น้องมวยไปส่งน้องมวยไปโรงเรียน
โดย
ก็จังบ่เห็นเพิ่นเนาะ เป็นไงอาการเพิ่นดีขึ้นนะบ่
เพิ่นว่าไข้แน่แล้ว
อืม เอ้าคือหั่นแบบนั้นหมักแตงนะ
ปาดเอาใจเพิ่นเลย
โอ้น้ำหยังก่อนี่น้ำของดีบ่นี่ <laughs> ระวังลูกกินได้นี่เนาะ
โดย
น้ำมันนะบ่
แม่
อืม พ่อไปไสแหละคือเงียบ
เพิ่นไปเล่น
อืม
เล่นกลางบ้าน
ตอนแรกก็มาหดผักหดหญ้าเพิ่นเด้อเนาะ
แม่น
บ่ได้ปิดแตงมาขายบ่
ยังบ่ใหญ่
ยังบ่ใหญ่ปิดขายตลอดบ่หรือว่าจั่งใด
ก็ เพิ่นหาก็ได้สามเทื่อ
อืมได้เงินจักแสนแล้วบัดนี้
2-3 แสนนี่
อืมพอได้ใช้เนาะ อีหล่าก็กินบ่อะน่ะ อ้ายแขวสองเล่ม มาแต่เวียกข้อยก็ลงมาเวียกอันสวรรค์ ก็เลยแวะหาดิดน้องมวยน้องหยังก่อนว่า เพิ่นบ่ทันเพิ่นแล้วเนาะแล้วเพิ่นก็เข้าโรงเรียนคือว่าแหละ
แม่น
ตอนนี้มันก็ บ่ายโมงหน่อยๆบ่ายโมงห้าเกือบ2 โมงเลย ว้ายมีดปาดมือเด้อบักหล่าเอ้ย ย้านเด้ ใส่เพิดตลอดบ่อีหล่าบัดนี้
แม่นเพิ่นเหี่ยวดุ
บ่ไหวส่งเสื้อเนาะ
แม่นเพิ่นเหม็น
ทั้งเหม็นทั้งหยังได้เด็กน้อย บ่ใส่มานี่บัดเปียกตลอด
เลย
โอ้ได้อันของใหม่บ่นี่
แม่น
เท่าไรเดี๋ยวนี้ฮะ
300,000 ปลาย
แพงเติบเนาะ
เลย ตะกี้มีแต่แสนปลาย200,000
คือว่าแหละเราโฮมราคามันก็แตกต่างบ่คือเก่า มากินนะมา กินน้ำแน่กว่า กินน้ำแน่กว่ามา ให้กินอยู่บ่มา บ่สิขอนำน้องเจ้า มา
เอา
มา มาพี่
ไปกินอยู่บ่ลูก
<laughs> ยังบ่จักให้บ่จ๊ะ
แม่น
จอเจแล้วบ่
กำลัง
สำบายได้อบัดนี้นั่งเนี่ยเนาะ
เลย
อากาศก็เริ่มร้อน
รีขวบเพิ่น
แม่นอนพี่บ่แม่บัดนี้ เจ้านอนพี่บ่
บ่นอนของใน
นอนเทิงพุ นี่ลูก
พอนอนก็เป็นหัวมาพี่
โอ้ปิ่นมาพี่ เอ้าก็ขวางแน่นี่ จะนอนขวางอันเฮือนแน่นี่
คัน บ่ก็แม่นเฮาผ่าเอาขึ้นทางนี้เลย
เออเจ้าคือบ่ปิ่นหัวไปพุ่น ไปตามลูกอันนี้เด้ลูกเฮามุงสังสีเด้เพิ่นเว้า
คันเฮานอนปิ่นมาพี่ผัดเพิ่นได้จ้ะ
บ่แม่นปิ่นตีนมาพี่เฮาแบบเฮานอนควงหั้นนะบ่ได้บ่
ก็เข้าใจอยู่ เฮาไปจากปิ่นมาพี่
ปิ่นหัวมาหาเพิ่น
แม่น
อืม
เพราะว่าเฮานับถือเพิ่นเด้
อือๆๆๆ
เฮาบ่ปิ่นหาเพิ่นก็บ่ได้
ถ้าว่าสิให้ลูกนอนก็ย้านด้วงเนาะ
แม่น
ไปมากายไปกายมา นั่น
ทั้งหึ
<laughs>
อัน
เพิ่นเซาอยู่กรรมอยู่ไผเด้อแม่น้องมวยบัดนี้เนาะ
แม่น
เพิ่นไปได้แล้วติบ่ได้เจ็บได้โอยได้เอวเด้บัดนี้
ก็คล้ายๆแน่แล้ววะ
ก็บ่ได้ยินเสียงเพิ่นนั่นบ่ อืม <laughs> สำบายเนาะล่ะพ่อจะปลูกไว้เนาะ นี่จังว่าคนดุคนมัน อยากกินก็ไปปิดมากินโลด
ส่วนหลายไปตลาดบ่ได้ซื้อหมักแตงมากินหั้นนะคันว่าเขาว่าเพิ่นว่าบ่ปลูกกะ
อืม แม่นๆคือว่าเราก็เป็นคนดุแบบนี้ตลอดบ่
แม่น
ตั้งแต่เอากันมา อืม ไปกินนำผัวแล้วซะ เอ้แม่น้องมวยมาพอดีเลยพู้ตาตาดมัน
แม่
อ้าพู้เฮ้ยพาผิดปากมาเลย <laughs> ร้อนซ้ำเนาะจะใช้น้ำอันน่ะน้ำแข็งใส่กระติกเนาะ อืม
ไปนำของแล้วไป ตำแตง
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่นี่
ยัง
<laughs> ตอนบ่าย 2 โมงเด้
แม่
อืม
ที่พอแซ่ คนอาจจะมีละมั่ง
เป็นหยังคือให้ผัวตำเมียตำบ่แซ่บ
ฮะ
เมียตำบ่แซ่บบ่
ค่ะ
เออค่ะลูกน้อย
ไปเรื่องก็บ่ได้ ไปแล้วก็หายแล้ว
เออ หายแล้วบ่ อืม ติดแต่เนาะ มีแต่แม่เอาผู้เดียวเฮ้ย
แม่ ขนาดย่างว่าขอโทษนะย่างไปแถวอันแถวหลังสวน ยังหายแล้ว
อื
มันอยู่นำไผ
ม ลองไปเบิ่งอยู่ เนาะหำหำน้อย จะลองเอาน้องมึงดูป้ามีดนะ แม่เจ้าไปตำแตงค่ะกินข้าวเที่ยง ลองเบิ่งลองเบิ่ง บ่ลองปะก็เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเด้เด็กน้อย
แม่
ไปซ่าลูกเฮาบ่ได้หยัง นะลองป้าเบิ่งลองป้าเบิ่งเอามีดไปไกลๆน้องเด้อลูกหล่ะเด้อ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ ชื่อน้องหยังลูกหล่ะ ฮะ ชื่อหยังชื่อน้องจ้ะนะ น้องเพวา แม่นบ่ โอ้ชื่องามอะดี น้องเพวาติ นั่นซื้อน้ำแข็งมาแล้วบัดนี้เนาะ อิหยังล่ะบัดน่ะเกาเหลา
แม่
อืม
เรา
เป็นน้องหมวยเพิ่นซื้อมาบ่ ตกปุตกปุเบิ่งน้องบักละ
ก็ย้อนนั่นนี่แหละปะเพิ่นน่ะ
แม่นยันแต่ตก
พายไปทุกที่ก็จะตก
อืม ผู้หนึ่งไปเฮียนบ่ผู้หนึ่ง
แม่
อืมผู้นี้บ่ได้ลงบ่
บ่ได้ไปไปแล้วก็ให้บ่อยากเข้าว่ะ
อืมช่างว่า ใหญ่แล้วคือบ่เข้าบักละ ฮะ <laughs> เอาจ้อยเอาจ้อย เบิ่งน้องเด้อแม่เจ้าสิไปตำมันหมักแตงเด้อ เบิ่งกุ้มอยู่บ่เบิ่งน้องก็ได้ เบิ่งน้องตกปุเด้อ จอจออยู่นี่ เว้าคนเดียวก็เป็นบัดนี้ฮะ โอ้ <laughs> เก่งเนาะเว้าคนเดียวก็เป็นอันนี้ฮะโอ้พ่อมาแต่ไสเด้พ่อนี่
โดยสบายด
โดี
สาวนวล
ยสบายดี
โดย ไปซื้อแนวกินมาให้แล้วบ่นะ
แม่นก็เห็นเมียเจ้าหิวมา
โดย
<laughs>
ตำบักแตงก็มัน
ตำบักแตง
โดย
เมียตำบ่แซ่บบ่
<laughs>
<laughs> เอ
โดย
อ
เบิ่งลูก
บ่ลองเบิ่งฝีมือเมียว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
กินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่สะนวนเอ้ย
โดยกินแล้ว มาเวียกบ่พัดเอ้ย
โอ
มาเวียกอยู่สวรรค์นี่
้
มาเวียกให้อันเอื้อยน้องเนี่ยเพิ่นบอกให้มาถาม
อย่าไปบีบที่ลูกเพิ่นได้
<laughs> เพิ่นให้มาถามเวียกก็เลยมาแล้วก็เลยมาแวะขามา
โดยไปซื้อให้ลูกวานนี้นี่
อืม
เพิ่นป้าบ่ได้แล้วไปซื้อนี่มาให้เพิ่นอยู่
สำบายเนาะ
แม่
อาศัยนี่ก็ป้าไว้โลด แม่นเด้ เออ
แพงสาวนวลเด้
แพงติ
แม่น300,000 ปลาย
อืม โอ้ ของเด็กน้อยคุมื้อนี่ก็เนาะ
380,000
อืมเกือบ400,000ได้นี่
แม่น
ยัง20,000กีบเนาะ
โดย เอาเนี่ยมาเสร็จดูลูก
อืม
จะไปจุ่มน้ำไปไปจุ่มน้ำแล้วเอาเนี่ยมาเสร็จไป
อืมอยากลงเด้ฮะ
หือ จะสิลงบ่ลูก
อืมเพิ่นอยากลงดิน
มาโถ
<laughs>
หือ
เอาเกิบแม่มาใส่ให้ลูก
แม่นสิซื้อเกือบน้อยมาให้เพิ่นอยู่
อืมเกิบน้อยๆฮะ
พอป้าเพิ่นได้แน่ตะกี้โอ้ยอย่าไปขอเด้อลูก
อืมเฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นเนาะ
แม่น
ก็สำบายเรามีล้อให้ลูกนั่งดิ้น
โดย อาเจ้าก็จะเคาะที่แหละลูก
<laughs> รู้อยู่เนาะเพิ่นรู้นะบ่อนมันดังฮะ
<laughs> โดย แม่น
อืม ป๊าผู้นำไปซังเด้นี่เนาะยังเต็มอยู่
อันนี้น้ำเพิ่นซักเครื่อง
<laughs> บ่
แม่น้ำไหลเครื่อง
ไปหดผักบ่บัดนี้
ประสบมาแข้งอันนี้
เออหดคุบหมึกแตง
มันปลูกใหม่นี่โดย
อืม
ก็ปลูกใหม่นี่วะ
โอ้งามคักปานหยังเด้หะ
โดย
อืม
เพิ่นกำลังขึ้นกำลังเลย
อืมกำลังขึ้นเนาะ
โดย
กำลังขึ้นกำลังงาม เอาขี้งัวใส่ได้นี่เนาะ
แม่นใส่ขี้งัวสะนวน
อืม ต้องใส่คุขุม
มื้อนี้แดดเนาะสะนวนเนาะ
แม่นแดดแรง
แดดแห้ง
เก็บขี้งัวตามเลิน
แม่น
โอ้เก็บโฮมไว้บ่
แม่น เมียนใส่
อืม
แห้ง
ใส่หมึกแตงเนาะเงาหมึกแตง งามได้ขี้พุ่นนะบ่มีขี้พุ่นก็ยากได้ปลูกผักก็ได้
กูหมูสับเพลงอันเดียวเพลง
เอาแบบปุ๋ยธรรมชาติเอา
เก่า
แม่น
ปุ๋ยเงินปุ๋ยคำก็คือว่าน่ะมันเป็นสารเคมีเนาะ
โดย
แต่ว่างามอยู่แต่ว่ามันเป็นสารเคมี
เต้นดูลูกเต้นดู
เออบอกให้เราเต้นเราก็ฮ้อง <laughs> เออ นั่นหมากแตงอยากได้หมากแตง แตงตกแล้วอีหล่ะ
โอ้ยไปเสื้อไปยังหลนเปื้อนแล้วเอาใหม่บ่
<laughs>
เอาตัวใหม่บ่ลูก
เอาตัวใหม่ให้เพิ่นพอได้ขนาดนั้น
ติดตัวใหม่เนาะเบิ่ง
บ่ปาดอันยิ้มน้อยๆให้ลูกอม
มันเด้อติดมาแกล้งกัน
อยากได้แล้วนี่ นั่นให้แล้วบัดนี้ ให้แล้วบัดนี้พอไปปิดเอาหมากใหม่มาให้อยู่ รำเพลงแล้วบัดนี้เฮ้อเด้
สนวนของฝาก
โดย แม่นหยังว่าพัดอันนี้
โดย ยังบ่ได้ล้างเด้อสนวนเด้อ
ให้ข้อยบ่คือบ่เอาไว้ขาย
โดย บ่เป็นหยังสนวน้
โอ
ก็ฝากเพิ่นประจำอยู่
ย บ่
โดย
นะขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อบ่พัดเด้อ
โดย
ขอบใจหลายๆ
ก็ฝากเพิ่นอยู่แล้วสนวนไผมาก็เก็บผักเพิ่นอยู่
อื ม โดย
ขายก็พอได้ขายอยู่
บ่ได้กินได้หยังเนาะ
โดย
อืม
แต่ยังบ่ได้ล้างเด้อสนวนเด้อ
โดย จั่งใดขอบใจหลายๆ โอ้ทางภรรยาซื้ออันน่ะตำบักแตงมาเลย
ตำแตง โดย
<laughs>
อันลูกอ่ะ เอาก็ยังหลายอยู่สนวนเอ้ยปลูกตลอดอืยู่
อ ม โดย
น้ำจิตน้ำใจสนวนเอ้ย
ไทยแหละเนาะ เพิ่นขายอยู่ไสเรือนอันนี้บ่ร้านนี้เอื้อยโลบ่
อันนี้บ่อยู่ตลาด
อืมตลาดหลักแปดบ่
แม่นเพิ่นไปส่งลูกเพิ่นแล้วฝากเงินนำเพิ่น
อื ม
มื้อนี้ตั้งฮ้อนเนาะสนวนเนาะฮ้อนอะไรมื้อนี้
อากาศร้อนแรง
แม่น เฮ็ดหยังก็บ่ได้
แม่นๆ
มักแตงมักถั่วมักเขือเด้
ถ้าว่าฮอดสงกรานต์นี่แฮ่งสิบ่เว้าเนาะ
แม่น
อยู่ยากเดะเด็กน้อยก็ดาย อากาศร้อนเดะ ช่วงเวลาเขาไปก้านเขียดน้อยเดะนี่
แม่น
<laughs> เคยไปอยู่บ่ว่าพัด
เคยสนวนไป
แถวนี้เดะสะเคยอยู่บ่
แถวนี้ก็ไปอยู่แถวหนองสระนี่
อืม
หม้องอื่นมันก็บ่มีหม้องหาสนวนเลย
โดย
มีแต่ก้านยามฮ้อนแต่ก้านแถวหนองนี่ก็พอได้แกง
อืม พอได้เก่งพอได้เอาะเนาะ
แม่นถ้าเป็นเขียดเป็นหยังน่ะบ่เคยได้ซื้อดอกหาเองแต่เก่าก็ไปหาทางนาเตย
อืม
ตกอีกแล้ว ตกแล้วหมดเลย
อันโอ้ยตั้งฮักถิ่มเฮ้ย
<laughs>
เพิ่นฮักถิ่ม
อืม เอ้าสิเอาหยังบักหล่าบัดนี้คือถือแสบัดนี้ โอ้แต่บักกะทันบักกะทันก็เบิดแล้วเนาะ
ก็ต้องไม่เคาะพุ่นต่อยกับท่านค่ะ
ห่วงหมดแล้วบัดนี้
ต้องไม่เคาะ มื้อวานนี่ก็กินส้ม
อืมเอากิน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 
มาสนวนกินข้าวนำกัน
เซินแซ่บเด้
เลย
กินโลด
มาลูกมาตั้งมือไว้ไอ้วิน
ไปกินแล้ว กินข้าวเปียก
แล้วเพิ่นว่าฝากซื้อของกินให้
อืม
แม่น้องมวยซื้อโอ้ยว่าซื้อก็แม่นอยู่ มันก็บ่ถูกปากนะ
อืมอาหารเราซื้อเนาะบ่คือเราอาหารเราเฮ็ดได้กินเองได
แม่ โดย
อืม
เขา
หลาน้อยได้สากินหยังนี่
เพิ่นต้มข้าวกิน
อืมอืมๆ
ต้มข้าวใส่กล้วย
โอ้ สร้างเฮ็ดให้แม่ก็ได้ ต้มข้าวใส่กล้วยกล้วยนี่เฮานี้
กล้วยน้ำหั่นแหละ
โอ้สร้างว่าข้อยก็บ่เคยได้ยิน แบบใดเฮา
เอาขูดเอา
ใส่นำกันกับข้าวได้บ่
บ่เฮาก็ขูด
โอ้ขูดใส่กับข้าว อืมมีสารวิตามินเนาะ
โดย
อืมอือๆๆ กินโลดได้บ่พากินโลด
สาวนวลอยากล้างหมักแตงบ่จักน้ำในกระถางบ่ล้างกับสาวนวลซะ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แม่เพิ่นอยาก
เอ้ยบ่เป็นหยังขอบใจละลาย อืมชิมเบิ่งดูของเมียตำค่ะ <laughs> เมียว่าสิไปนำมาตำแล้วล่ะว่ะหิวข้าวแล้วล่ะว่ะ
เอ้า
ยากลูกน้อยคือว่าแหน่เฮ็ดหยังก็ยาก เออลูกก็ใหญ่เบิดแล้ว
แม่นเอาอันนี้มาใส่เลย
พอเด้อบาดนี้บ่ต้องเอาเด้อ
แม่นสาวนวลพอละบ่ไหวละ
พอพอพอบ่ไหว สามคนได้เด้ก้อนขี้เสาได้
เอาอันนี้มานั่น จังว่างได้
อืม สำบายบัดนี้พ่อกับแม่อยากไปทางใดก็ไปบัดลูกใหญ่เลย
มันจะซื้ออันน่ะเกิบน้อยมาให้เพิ่น
อืมเกิบหันน้องเนาะ
แม่น ให้เพิ่นใส่ ย่านเหยียบมันเหยียบนี่
โอ้ก็แม่นหยังนั่นน่ะอีหล่ะ คาคอได้นี่คาคอได้น่ะ
ยังลูก
มักแตงคาคอ ปลาแดกก็หอมซ้ำเนาะ
ฮะฮะ
ครับเลย
<laughs> นั่นมันหยังเนาะบาดนี้ จงไว้ให้ลูกบ่น่ะ คันแด้พ่อแม่กินหน่อยหนึ่ง <laughs>
อันนี้อ่ะ
ลงไปในดังบอมครับมาแต่โรงเรียนื
อ ม ยังบ่ได้ออกไปดินชุมเจ้าเลยเฮิงเติบได้ข่อยก็ได้
อืม
ไปแต่เวียกทางอื่น ทางดินน้องเมน้องหยังพู้น
มีบุญเพิ่นออกเพิ่นอยู่บ่มัน
แม่นออกพุ่นเพิ่นน่ะ
อืม
ข้อยว่าคาเวียกคือสิบ่ได้ไปแล้วมื้อนี้ว่ะ
คือว่าสร้างเพิ่นก็มาพี่บ่
แม
ผู้สร้างเพิ่น่มาพี่
นๆ เฮ็ดเรือนไผก่อสร้าง
เพิ่นแม่หยัง
เอ้าเฮือนข้าวอันนั้นเด้ ข้าวนี่ก็ คือลูกคู่อันเด้
แถวพี่บ่
แม่น
โอ้ใกล้สิแล้วแล้วติ
โดย
อืมอืม
เป็นเพิ่นติดกะโหลเลยเด้
อืม
ญาติเพิ่นยังไปทางนั้นมันก็
ปูกระเบื้องกะโหลข้างในเนาะ
ออกไปมื้อซืนนั้น อ้าวว่าคือว่างเปล่าแท้ว่ะ
อืมบ่ม่วนเด้อเนาะบ่มีหมู่ก็ได้
ออกไป ไปแจ้งพ่อบ้านบ้านโพนสิม
อืม แจ้งไว้แบบใดแบบ
ทางบ่าวเสียงเพิ่นว่าไปแจ้งเพิ่นให้เด้ออ้ายพัดเด้อ
อืม
เฮามาซื้อดินอยู่นี้
อือๆๆ
ลางเทื่ออันมื้อหน้ามื้อในได้มาอยู่ เออว่าผู้นี้เพิ่นเคยมาแจ้งหั้นแจ้งนี่ไว้ย้านเขาลัดขาลัดพันเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่านี่คันมาก็ดีคือกันเพิ่นเอามาสร้างมาสาพัฒนาช่วยกันเพิ่นว่า
แม่นแม่น
แม่นเพิ่นก็จดชื่อจดหยังไว้
อื
เพิ่นก็
ม
ว่าดีใจแล้วที่เจ้ามาแจ้งไว้เพิ่นว่า เราก็ว่ายังบ่ได้มาดอกถ้าว่า เพิ่นก็ว่าแม่นจักยามใดว่ะ
จักยามใดเนาะ อืม
เพิ่นก็ว่าโอ๊ยว่าข้อยเบิ่งเจ้านี่คือสิดูปลูกดูพังเนาะเพิ่นว่าทางเพิ่นเว้าแนวนี้แหละ
อ้าวคือรู้น่ะ
ก็ยังบ่รู้เพิ่นเว้า
เอ อ
เพิ่นว่าเจ้าคือสิดุเนาะเพิ่นว่าข้อยเบิ่งคนรู้เด้อเพิ่นน่ะได้
เออๆๆโอ
ก็
้
ทางแม่ฮักก็เลยว่าโอ๊ยว่าเพิ่นอยู่เรือนเพิ่นก็ปลูกหมากแตงขายได้ว่ะโอ้
อืมอืม
เพิ่นก็เลยว่าเจ้ามาอยู่นี่ดีแล้วว่ะ มันมีตลาดเพิ่นน่ะได้
อืม
บ่ได้ยากไปขายทางอื่น
บ่ต้องไปไกลเนาะ
แม่นปลูกก็ลงขายตลาดเพิ่นว่าเพิ่นว่าแนวนี้
แม่นๆๆ
โดย แจ้งไว้ดีแล้วเพิ่นว่าคันเจ้าคิดได้ก็ดีเพิ่นว่า
อืม
ก็แจ้งไว้เรียบร้อยแล้ว
โดยโดย
แม่น เพื่อเราเนาะสาวนวลเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวออกเที่ยวเข้าบ้านเพิ่น
แม่นแม่นแม่น
เป็นแหงน้องเหียละ
ไปมาตลอดเนาะ
จักหน่อยเพิ่นว่าโอ๊ยคือบ่เคยเห็นหั้นนะเป็นหั้นเป็นนี่มาผัดยาก
เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อพู้นว่าเนาะ
โดย
บอกเพิ่นดีแล้วขอบบอกเพิ่น
แม่น เราก็ไปครอบแล้วไปแจ้งแล้ว
อืม
เพิ่นก็จดเมี้ยน อันใดลูก
จังเลย
<laughs> กินข้าวบ่จ๊ะ
อ้ายเพิ่นป้อนแล้ว
ตกแล้วตกเสื้อนี่
เอานี่ โอ๊ย จับเอาลูก
<laughs> เออๆๆ
เพิ่นเห็นแม่เด้เพิ่นอยากมานำแม่
อืม ไปนำแม่ติ
อืม
โดย อะจั่งใดก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อ
แจ่วผงเด้อลูกในถ้วยเอามากินได้ไหม
เอาพัดเอ้ย
มีแจ่วผงอยู่
<laughs>
ฮะ
กลับป่าก่อนบัดนี้
โดย
โดยอะตามสบายกินข้าวกินน้ำ
ไปก่อยเอาครับ ไปก่อยเอาเนี่ย
<laughs> อะสบายดีเด้อสบายดีโดย โอ้ย โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะทางสนองก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC เบิดสุผู้สุคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี